จังหวัดต่อไปนี้ปรับค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยสามสิบแปด บาทต่อวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ อัตราค่าแรงขั้นต่ำในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ เริ่มวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งมติบอร์ดค่าจ้างนะครับ มีการเคาะ และปรับขึ้นนะครับ ตั้งแต่ สอง บาทถึงสูงสุดคือ สิบหก บาทในแต่ละจังหวัดนะครับ จากเดิมนะ เพราะฉะนั้น เคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางครม.นะครับ ก็อนุมัติ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ค่าแรงนะครับ สาม จังหวัดนี้นะที่มีการปรับ สามร้อยสามสิบแปด บาท มีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สี่ จังหวัดสินะครับ ที่มีการปรับค่าแรง สี่ จังหวัดที่มีการปรับค่าแรงนะครับ สามร้อย สามสิบแปด บาทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง จังหวัดตรังนะครับ จากเดิม สามร้อยสามสิบสอง บาท ปรับเป็น สามร้อยสามสิบแปด บาท สอง จังหวัดน่าน จากเดิม สามร้อยยี่สิบแปด บาท ปรับเป็น สามร้อยสามสิบแปด บาท แล้วก็ สาม พะเยา จากเดิม สามร้อยสามสิบห้า บาท ปรับเป็น สามร้อย สามสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็จังหวัดสุดท้ายคือแพร่นะครับ จากเดิมปรับ สามร้อยสามสิบสอง บาท เป็นนะครับ สามร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ นี่คือการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับ หรือค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ในปี หกเจ็ด นะครับ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ใครได้ค่าแรงเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แล้วคุณอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์นะครับ มากันหน่อยนะ มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยว่าปรับค่าแรงคิดเห็นเป็นประการใดนะครับ เราจะได้มาดูกันว่าแต่ละท่านนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็ปรับค่าแรงกันเท่าไหร่แล้วนะครับ ลองดูกัน ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับ ตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับ ไม่เกินประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ไม่เกินปีหนึ่ง ให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ อ่าการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ